ท พี่พีท
อะไรอ่ะ
คือแค่เจาะแค่นี้พอต้องเยอะขนาดนี้เลยดิ คือเจาะสองลูกมันเป็นอะไร
มัน
เฮ้ย
มันอยู่ในกล่องมันเป็นเอฟ
คุณพระ โอ้โห โอ้โห คือช่างเขายังไม่ขนาดนี้คุณนะอันนี้ยังพอเข้าใจได้ ไอ้แว่นเนี่ยมาจากไหน
ทำไมอ่ะ
อ่ะได้อ่ะ งั้นหนูก็ต้อง safety เหมือนกันมา อืมเจาะเลย
ชีวิตเขา ไม่เงียบเหงาเพราะหนูนี่แหละตลกอ่ะ
คุณจะบ้า
ทุกคนใช่ไหมเราต้องใส่กันไปหน่อยนึงเอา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 ของพังแล้ว
เร็วๆเถอะ
เสียงดังนะ
นี่ดังแล้วเหรอ?